ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูบุญก็มาในหัวข้อเมื่อเธอรักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไข มีหรือที่จักรวาลจะมีเงื่อนไขกับเธอนะคะสำหรับแรนดอมนี้ก็เป็นพลังงานบวกๆนะคะถ้าฟังแล้วรู้สึกดีต่อใจนะคะฟังแล้วมันตรงมันใช่อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวเช็คพลังงานหลักนะคะพลังงานหลักจริงๆตอนแรกครูบุญก็ว่าจะไม่เช็คนะคะแต่เช็คดีกว่านะคะจะได้ปรับพลังงานด้วยนะคะ แรนดอมหลักพลังงานนี้เป็นใครอะไรอย่างไร พลังงานหลักแรนดอมนี้นะคะ ขอพลังงานหลักแรนดอมนี้ไพ่ห้าใบ เช็คพลังงานหลักแรนดอมนี้ ห้าดาบเลยพลังงานหลักกำลังทะเลาะขัดแย้งกับความคิดของตัวเองนะคะไฮโรแฟนมี หลายพลังงานเลย แรนดอมหลักนะคะที่ครูบุญเห็นประมาณสามพลังงานหนึ่งเป็นพลังงานของความเครียด ความกดดัน คิดไม่ตกนะคะคิดไม่ออก มีการทะเลาะไม่ว่าจะรอบข้างผู้คนสถานการณ์หรือแม้แต่ทะเลาะกับความคิดของตัวเองอีกพลังงานหนึ่งเป็นพลังงานที่ทุ่มเทโฟกัสอยู่ที่ตัวเองทุ่มเทโฟกัสที่การทำงานทุ่มเทโฟกัสที่การหาเงินการได้ทำในสิ่งที่รักการได้รักในสิ่งที่ทำและอีกพลังงานก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงทางใจมีความสุขความสงบทางใจดีนะคะบางคนก็คืออยู่ในศีลในธรรมนะคะพึ่งตนพึ่งธรรมชอบสวดมนต์นั่งสมาธิถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะไม่ว่าจะปฏิบัติธรรมในทางโลกหรือจะบวชเนกขัมก็ตามนะคะไฮโรแฟนนี้ บางคนนะคะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ด้านใดก็ตามนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะ มีความสุขมีความสบายใจกับสิ่งที่ทำนะคะนี่คือพลังงานหลักธาตุลมกุมตุลมิถุนมังกรพฤษภกัน เด่นนะคะราศีพฤษธาตุ แรนดอมหลักเมื่อเธอรักตัวเองได้อย่างไร้เงื่อนไขนะคะ มีหรือจักรวาลจะมีเงื่อนไขกับเธอนะคะจักรวาลจะส่งอะไรมาให้คะ จักรวาลจะส่งอะไรมาให้ก็จะ ใช้ไพ่หลายๆสำรับนะคะ สี่ถ้วย เก้าดาบออกมาอีกแล้วนะคะ พลังงานนี้แบบว่านะคะ พลังงานใครคะ เก้าดาบ มีพลังงานของความเครียดนะคะ ต้องก้าวข้ามนะคะ ต้องก้าวข้ามให้ได้นะคะ ไม่งั้นเนี่ย ไม่ได้สิ่งที่ดีจากจักรวาลนะ Tower อัศวินไม้จะมีการ take action มาอย่างรวดเร็วจากใครคนหนึ่งนะคะ ซึ่งใครคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้อยากให้เขากลับเข้ามาก็ได้นะคะ <laughs> อาจจะเป็นคนที่เคยเลิกรากันแล้ว Tower จบกันอย่างกระทันหันนะคะ ไม่ติดต่อพูดคุยสื่อสารกันไม่ว่าจะในฐานะคนรัก คนคบหรือในสถานะ status ที่ไม่ชัดเจนก็ตาม จะมีการมาของใครคนนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชัดเจนมาก และเป็นคนที่อาจจะเคยรู้จักกันในวัยเด็กถ้านะคะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าๆ ก็อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันในวัยเด็กนะคะ แล้วห่างหายกันไปนะคะ ไม่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกันเลยกับอีกพลังงานหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนใหม่ๆในชีวิตคุณนั่นแหละนะคะ ที่คุณก็ไม่รู้จักเช่นกัน เขาจะเข้ามาอย่างรวดเร็วเลย เขาจะมีช่วงอายุที่ห่างกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ Devil Devil มาทำไมคะ Hanged Man เนี่ยออกมาอีกแล้วเนี่ย แปดเหรียญ พลังงานไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อย Judgment เมื่อเธอได้นะคะ เมื่อเธอรักตัวเองได้อย่างไร้เงื่อนไข มีหรือที่จักรวาลจะมีเงื่อนไขกับเธอ ไพ่จักรวาลออกมา confirm นะคะ จักรวาล confirm ว่า random นี้ สิบเหรียญความสุข สิบดาบ Lover สี่ดาบ จะมีการมานะคะ ทั้งคนเก่าคนใหม่บอกเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานความรักไร้เงื่อนไขเนี่ย มันจะดึงดูดได้ทุกสรรพสิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเก่าสมัยดังนั้น มีเกณฑ์ว่า random นี้นะคะ จะต้องได้เลือกนะคะ ได้เลือกระหว่างคนเก่าที่เคยทำให้คุณเจ็บนะ เจ็บหนักนะ เจ็บหนักสาหัสสากันเลยแหละ จนวันหนึ่งคุณรักตัวเองได้นะคะ คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ เนี่ยไพ่ The Empress ออกมา คุณคือ The Empress นะคะ คุณคือความอุดมสมบูรณ์ คุณคือความรัก คุณคือคนที่เลอค่า ดังนั้นนะคะ คุณย่อมรู้ว่า ใครที่จะไม่ลดคุณค่าของคุณนะคะ สิ่งที่จักรวาลก็อยากบอกอยากสื่อสารผ่านครูบุญด้วย ราชินีดาบ The World มีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องได้เลือกได้ตัดสินใจอย่างแน่นอน จะมีการมาทั้งคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ เจ็บปวดแสนสาหัสนะคะ แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วย ครูบุญจะไม่ตัดสินให้ใครนะคะ ครูบุญจะไม่เลือกให้ใครนะคะ ทุกอย่างมีเหตุและผลนะคะ Spiritual Quest ตอบคำถามของจิตวิญญาณ Openness นะคะ ใช้ความรู้สึกลึกๆนะคะ จากจิตวิญญาณนะคะ ในการที่จะเลือกนะคะ ในการที่จะเลือกความรักในครั้งนี้ให้กับตัวเอง Openness ก็คือการเปิดใจ Random หลักบางคนก็คืออาจจะเคยเจ็บหนัก มีแผลใจมาแล้วทำให้คุณเนี่ยไม่อยากเปิดใจให้ใครนะคะ เปิดใจ เปิดใจในที่นี้อาจจะหมายถึงการเปิดใจให้คนใหม่ๆไปเลย หรือเปิดใจให้คนเก่าก็ได้นะคะ Be childish ความรู้สึกจากข้างใน อย่าโกหกความรู้สึกภายในของตัวเองนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกและที่ครูบุญสามารถกลั่นกรองออกมาได้ อย่าเก็บความรู้สึก ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรในช่วงนี้นะคะ แม้แต่กับความรักความสัมพันธ์ คุณต้องการ คุณไม่ต้องการ คุณไม่รับ ไม่ว่าจะคนเก่าคนใหม่ คุณสามารถพูดออกมาได้เลย แต่ให้เป็นความรู้สึกจากจิตวิญญาณลึกๆของคุณที่แท้จริงนะคะ สิ่งที่จักรวาลอยากบอก เมื่อเธอรักตัวเองได้อย่างไร้เงื่อนไขเนี่ย สิบเหรียญก็คือความหนักแน่นมั่นคงนะคะ ในเรื่องของสภาวะจิตใจหรือแม้แต่การดูแลตัวเองภายนอก การงานการเงิน ราชินีไม้คนที่ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมในเรื่องของการทำงาน ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆมานา นานาได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่เนี่ยราชินีดาบ มี มี power ในตัวเองมากๆ พลังงานเพศหญิงนะคะ มี power ในตัวเองสูงสุด แล้วยังเป็น The Empress อีกอ่ะ คือพลังงานแบบมีแต่พลังงาน คือพลังงานแบบต้องเป็นคนที่ยกระดับจิตพัฒนาตัวเองมาแล้วนะคะ พลังงานนี้มีแต่ไพ่เมเจอร์ใหญ่ๆ คุณอยู่ในจุดที่คุณดูแลตัวเองได้ในทุกเรื่อง รักตัวเองมากมายนะคะ ไม่จำเป็นต้องลดคุณค่าเพื่อความรักอันน้อยนิดนะคะ สิ่งที่ครูบุญอยากจะสื่อ ไม่ว่าจะเก่าหรือจะใหม่นะคะ ครูบุญแบบสื่อกว้างๆเลยนะคะ อย่ารับความรักที่ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเอง The Empress คือคนที่จะต้องได้รับถ้านะคะ ถ้าจะได้รับความรักก็ต้องเป็นความรักแบบที่แบบ คู่ควรนะคะ คู่ควรกับความเป็น The Empress The Empress จิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนน่ารักมากๆ ถ้าพูดในเรื่องของทางใจนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นแม่สูง แต่ถ้าพูดในเรื่องของพลังเนี่ยก็เป็นคนที่มีวาสนาบารมีนะคะ บารมีแบบ คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆนะคะ แบบ ดวงคุณนายนะคะ ถ้าเกิดจะมีคู่ครองจริงๆนะคะ ต้องแบบลงจากคานจริงๆ The Empress นี่ก็ต้องแบบสามีเลี้ยงดูอุปถัมภ์อย่างดีนะคะ ดังนั้น ครูบุญจึงบอกว่าอย่าลดคุณค่าตัวเองเพียงความรักน้อยนิดนะคะ ถ้าพูดแบบภาษาแบบ ภาษาบ้านๆเนาะก็คือแบบอย่าเอาความรักของตัวเองที่แบบรักตัวเองมาก เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ แล้วก็เห็นใจผู้อื่นด้วย มีเมตตาด้วย แล้วทำร้ายตัวเองด้วยการไปรับความรักที่แบบจะสร้างความลำบาก เดือดเนื้อร้อนใจให้ตัวเองทั้งทางกายทางใจนะคะ ครูบุญอ่าน ครูบุญไม่ใช่แค่อ่านไพ่นะคะ ครูบุญบอกเลยทุกครั้งที่ครูบุญอ่านไพ่จริงๆเนี่ย ไม่ใช่แค่อ่าไพ่ความหมายอย่างนี้แล้วครูบุญอ่านแบบนี้นะคะ ครูบุญแบบเป็นคนใช้จิต สัมผัสในการอ่านไพ่นะคะ เป็นคนที่นั่นแหละนะคะคำพูดครูบุญมันจึงบางทีมันจึงลึกซึ้งนะคะ ถ้าฟังด้วยใจจริงๆ The World ก็คือคนที่แบบอยู่ในจุดที่เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะดีมากนะคะ ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าดีกว่านี้ก็คือแบบ เอ่อ <laughs> คือหาคนที่ดีแบบนี้ในแบบโลกมนุษย์ไม่ได้อีกแล้วประมาณนี้นะคะ ไพ่ ไพ่แบบสุดยอดนะคะ มาเดี๋ยวครูบุญมาใช้ไพ่สำรับอื่น ก็เหมือนครูบุญสอนในเรื่องของการพัฒนาตัวตนนะคะ ยกระดับจิตไปด้วยนะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าครูบุญเปิดคอร์สใหม่ล่าสุด ซึ่งคอร์สนี้คอร์สพิเศษเป็นคอร์สเฉพาะเจาะจง คนเท่านั้นนะคะ ชื่อคอร์สลูกรักจักรวาล เป็นคอร์สสำหรับคนที่เป็นลูกรักจักรวาล พิเศษอย่างไรนะคะ คอร์สนี้ก็คือครูบุญจะสอนการ ยกระดับจิตพัฒนาใจเพื่อทำงานทางด้านของภารกิจจิตวิญญาณนะคะ ปลดล็อกจิต ปลดล็อกใจให้คุณทำงานที่ตรงกับเจตจำนงที่คุณเกิดมาเพื่อทำเพื่อเป็น สำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันยังไม่เข้าร่องเข้ารอย ยังแบบมีปัญหารอบด้าน ครูบุญบอกเลยนี่เป็นสัญญาณหนึ่งว่าคุณมีภารกิจจิตวิญญาณแต่คุณยังไม่ตื่น คุณยังไม่เข้าสู่เส้นทางนี้ ดังนั้นคุณจะเจอปัญหารอบด้านเพื่อที่จะให้คุณตื่นรู้หรือเข้าสู่ภารกิจของตัวเอง หากเราทำอะไรที่มันตรงข้ามกับเจตจำนงที่เราเกิดมาเพื่อทำเพื่อเป็น บอกเลยว่าเราจะหาความสุขยากนะคะ ครูบุญสอนจาก ประสบการณ์ตัวเองนี่แหละนะคะ แล้วก็องค์ความรู้ที่ครูบุญได้รับมา ค่าคอร์ส หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ค่าคอร์สนี้ถูกมากนะคะ ถูกมากๆ ถ้าเอาราคาคอร์สนี้ไป ไปถัวเฉลี่ยกับเวลาที่เราเสียค่าหวยแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งค่าหวยเนี่ยถูกบ้างผิดบ้างส่วนใหญ่ก็จะผิดนะคะ แต่การเอาเงินมาโรงเรียนกับครูบุญเนี่ยได้ประโยชน์คุณค่ามหาศาล โดยเฉพาะคุณค่าในตัวเองนะคะ ครูบุญจะไลฟ์สดสอนในกลุ่มวันที่เจ็ด เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเวลา เจ็ด วัน และแถมไพ่ยิปซีของครูบุญในราคา สองพัน กว่าบาท ที่มีคู่มือภาษาไทยนะคะ ไพ่ยิปซีชุดนี้ เหมาะมากกับคนที่เดินสายจิตวิญญาณนะคะ และ อีบุ๊ก นะคะที่ครูบุญกำลังเรียบเรียงบทความ ซึ่ง อีบุ๊ก นะคะ เปิดให้จองเหมือนกันนะคะ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท ในอนาคตจะปรับเปลี่ยนราคาอย่างแน่นอนพร้อมกับจะไปอยู่ในคอร์สในราคาหลักหมื่นนะคะ ราคานี้จะให้จองแค่ เก้า คนเท่านั้นนะคะ คอร์สนี้นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เป็นคอร์สสำหรับคนที่เป็นลูกรักจักรวาลไม่ได้เรียนเพียงเพื่อ อาจจะ เป็นนะคะ เรียนมาเรียนไม่ได้เป็นเพียงลูกศิษย์ครูบุญแต่อนาคตคุณจะกลายเป็นคนที่ มีคุณค่าต่อผู้อื่นนะคะ แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้สึกซาบซึ้งในตัวเองมากนะคะ ที่เลือกตัดสินใจมาเรียนคอร์สนี้กับครูบุญ คุณจะกลายเป็นผู้นำผู้อื่น เป็นความหวังของผู้อื่น เป็นครูบาอาจารย์นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณค่าของการเกิดมาของคุณคืออะไรนะคะ cleansing การเคลียร์พลังงานนะคะ ที่ พลังงานจักรวาลอยากจะสื่อสาร Awakening เนี่ย cleansing นะคะ ปรับพลังงานตัวเอง การตื่นรู้ การเข้าใจ การมองเห็น การมองเห็นแบบไม่ใช่ใช้ตานะคะ ต้องเปิดจักระสีเขียวนะคะ จักระหัวใจ มูน พระจันทร์ Inner Voice เสียงเรียกจากภายใน บทสรุปนะคะ ไพ่ Cleansing ออกมาสองครั้งเลย แรนดอมนี้ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ครูบุญพูดมาทั้งหมด ไม่ใช่พลังงานของผู้ที่ยกระดับจิตพัฒนาตัวตนนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเคลียร์พลังงานลบๆในตัวเองนะคะ เพราะว่า พลังงานลบมันเกาะนะคะ เกาะจักระหัวใจทำให้คุณไม่สามารถ รักตัวเองได้ รักผู้อื่นได้ เมตตาให้อภัยผู้อื่นได้นะคะ ครูบุญให้องค์ความรู้แบบระดับแบบคอร์สเรียนส่วนตัวเลยนะคะ สิ่งที่ครูบุญให้ คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ ก็ต่อเมื่อนี่แหละนะคะ เมื่อคุณได้รักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไข Inner Voice นะคะ ฟังเสียงตัวเองนะคะ ฟังเสียงภายใน ไม่ใช่ฟังเสียงคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ฟังเสียงเพื่อน เสียงคุณพ่อคุณแม่ อ่า เสียงใครๆก็ตามอ่ะ ที่มันไม่ใช่เสียงที่มาจากภายในจิตวิญญาณของตัวคุณเองนะคะ พร ในการค้นหาตัวเองและจงเชื่อใจ วันนี้ครูมาสอนจิตวิญญาณนะคะเนี่ย A Blessing for Healing คุณจะได้รับการเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางภารกิจจิตวิญญาณ คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเหงาเศร้านะคะ นี่คือสิ่งที่ได้รับอันดับแรกเลย คุณจะกลายเป็นคนที่ชามนะคะ charming นะคะ เป็นคนที่แบบดูรักตัวเองมาจากภายในนะคะ อย่างที่ครูบุญเนี่ยทำให้ดูนะคะ ทำให้ดู แล้วก็นะคะ ประชาสัมพันธ์แป้งแบรนด์ครูบุญออร่ามหาเสน่ห์ เปิดจองราคาพิเศษพร้อมลิปนะคะ ถึงสัปดาห์นี้นะคะ วันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ แป้งมาแล้วนะคะ ภายในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นราคาปกติแล้วนะคะ ใครได้ไปนะคะ โชคดีมากนะคะ แป้งตลับนี้ให้อะไรมากกว่าความสวยอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ครูบุญประชาสัมพันธ์สำหรับรุ่นเดิมนะคะ รุ่นเดิมของครูบุญจะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งตอนแรกครูบุญตั้งใจว่าจะเก็บไว้ใช้เองนะคะ แต่นะคะครูบุญประมวลนะคะ ประมวลแล้วว่าครูบุญจะใช้ไม่ทัน ดังนั้นครูบุญขอนะคะ ขอแบ่งให้คนที่นะคะ อยากใช้จริงๆนะคะ แป้งตลับนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ได้เบอร์สีผิวที่แบบผิวขาว ผิวขาวเหลืองนะคะ ผิวขาวอมชมพูนะคะ ผิวสองสีเกือบแทนใช้ได้นะคะ ครูบุญให้ราคาปกตินะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ ที่ครูบุญขาย แต่ครูบุญให้พิเศษสองตลับสุดท้าย สองตลับสุดท้ายนะคะ ฟังดีๆนะคะ สองตลับสุดท้าย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ มีสองตลับเท่านั้นนะคะ แป้งครูบุญเนี่ย รุ่นนี้เขาจะหมดประมาณเดือนตุลานี้นะคะ ดังนั้นครูบุญจึงต้องแบ่งปันให้คนอื่นที่เขาอยากจะใช้จริงๆนะคะ แล้วก็อาอาจจะเรื่องค่าเขาเรียกอะไรนะ เงินนะคะ ปัจจัยอาจจะไม่พอนะคะ ซึ่งครูบุญให้พิเศษให้เป็นความรักนะคะ ให้เป็นความรักของขวัญ ห้าเก้าเก้า จัดส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจแอดไลน์มานะคะจบแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ท่านใดได้รับอะไรดีๆ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญด้วยนะคะ